ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน สวัสดีค่ะพระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อที่5ถึงข้อที่6บันทึกว่าอปอลโลคือใครเปาโลคือใครคือผู้ปรนนิบัติซึ่งได้สอนพวกท่านให้เชื่อตามงานที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดให้แต่ละคนข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำแต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโตข้อคิดจากพระวจนะนะคะในเดือนนี้เนี่ยเราอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะคือการรับใช้ตามรับมอบหมายประการที่1นะคะในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยผู้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือพระเจ้านะคะไม่ใช่มนุษย์และในประการที่2มนุษย์เนี่ยเพียงแค่รับใช้พระเจ้าตามหน้าที่ที่รับมอบหมายจากพระองค์เท่านั้นตามกำหนดตามของประทานที่แต่ละคนได้รับจากพระเจ้าในประการที่3นะคะมนุษย์ทำส่วนของตัวเองอย่างเต็มที่ส่วนพระเจ้าจะเป็นผู้ที่กระทำให้เกิดผลนะคะถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีท่าทีในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่เตือนแล้วก็ย้ำเราว่าในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าผู้ที่สำคัญสูงสุดนั้นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเราทั้งหลายเป็นเพียงแค่ผู้ที่รับมอบหมายหน้าที่การงานตามที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ในส่วนของตัวเราเราจะทำเต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถส่วนการเกิดผลเป็นของพระเจ้าเราขอมอบไว้กับพระองค์เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ